สวัสดีครับ วันนี้คุณพบกับรายการ NonSleeperGuys โดยวันนี้ผมมา on tour กันนะครับ มาแข่งนะแข่งแข่งอะไรวะมาเรียกอะไรนะ
แข่งทัวร์นาเมนต์
ไอเออ นั่นแหละ
เออ
เป็นรอบแรกฮะ จะแพ้รอบแรกให้ดู ตอนนี้ในทีมผมก็มีครับ ผมพาราเรลฮะ แล้วก็มีเอ่ออูมเดอะฮีโร่ครับ วันนี้คุณเติ้ลไม่อยู่ครับวันนี้คุณเติ้ล
เย้
อยู่แต่กูไม่ได้เล่น
ยืนดู <laughs> แล้วก็มี
<laughs> โดนคัดออกโดนคัดออก
<laughs> ตัวประ ตัวประกอบสามคนนะมีตัวประกอบสามคนนะลาเซเบอร์เซนริกับวีวีฮะ แล้วก็ฮินากิคุนะครับ ครับ
โอ้ล่ะล่ะ
โอ้โห
มามา ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นครับวันนี้ตื่นเต้นมากอ่ะตื่นเต้นมาก
โอ้ย ไม่ตื่นเต้นเหรอครับ
เนี่ยครั้งแรกอ่ะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าประกวดเดอะสตาร์
เฮียกูไม่ได้ทำไงแล้วเนี่ยกู
มา
กูจะ
อันติกูจะเลย
เราจะตัดคลิปก่อนนะอ่ะ
บอกบอกเขาหน่อยดิที่เจอทีมอะไรบอกเขาหน่อยดิ
เออ เจอทีมอะไรก็ไม่รู้ว่า โอ้หน่วง
เจ จี เอ็น ไอ้ จี เจ เอ็น อะไรอย่างหนึ่งอะฮะ
ไม่ทันแล้วครับ
โอ้ย
มันมันเริ่มนะครับ
เริ่มไปแล้ว เอาวะ
มีความรู้สึกมือสั่นว่ะ
นี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวดารี่จะเต้นกล่อมทุกคนให้ดูฮะเต้นละเต้นไม่ได้เต้นเต้น
มึงมึงรีบซื้อของแล้วมึงรีบเดินไปโซนมึงไป
เฮ้ย
อะไรละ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 ไอ้ยะไอ้ยะ
เออ
จังหวะนี้เล่นเอาฮาเดี๋ยว
วิ่งมาเข้าบูบ้านตัวเองก่อนเถอะ
เราจะให้เอาเอาฮานะฮะตอนนี้เราจะเอาฮากันนะฮะ
แป๊บนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บูบ้าน
มามามาเอาเลย
เข้าป่าก่อน
อืม วันนี้
เออแต่พอเล่นจริงๆมันก็เหมือนกับเล่นทั่วไปนะรู้อารมณ์แบบเหมือนเล่นทั่วไป
อ่ะกูชมการแข่งขันละ
ไม่มือ เฮ้ยดาเรียสครับเข้าเลนบ้านตัวเองหน่อย
คิดว่าจะโดนสักกี่ศูนย์เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
น่าจะประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยบอกอุ้ยอุ้ยโอ้โหมึงกูยังไม่
เขาจริงเลยอ่ะเขาจริงนั่นไงล่ะครับไปแล้วหนึ่ง
ไอ้ โคตรไวเลย
ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
แล้วอย่าเข้าเลนอย่าเข้าเลน
อ๋อ ไม่ต้องคิดมากคดีแพ้ครับ เพราะว่าผมไม่ถึงสามสิบสักคนเลยฮะ
เฮ้ยกูเห็นแววแล้วอ่ะ <laughs> กูเห็นแววแล้วอ่ะ
โดนแล้วเหรอ
เออเปิดเปิด
โดนแล้วหนึ่งคน
อะไรวะกูยังกินข้าวไม่เสร็จเลยมึงโดน
บัตรแล้ว
first blood แล้วไอ้เหี้ย
เริ่มไปหนึ่งนาทีครึ่ง
กูว่านะคนต่อไปต้องเป็นกูนะฮะอาลี
บัตรแล้ว
กอดป้อนไว้กอดป้อนไว้
ไวเนาะ
อารมณ์แบบกูว่าแล้วว่ากูไม่น่าไป
ไวเนาะ
เซนลิปเปรี้ยวยังวะ
ไม่ได้เปรี้ยวเลยเขาสั่งให้ไปก็เลยตาย
ก็บอกแล้วว่าเช็คเลสบ้านตัวเองก่อน
เช็คก่อน
เช็คเช็คเช็คแล้วไงตายแล้วไง
กูกูเกิดแล้วกูทำไงดีเนี่ย
มา
ตายสองตัวเลยเหรอ
ไม่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ยัง
First blood
กูไม่กล้าออกไปแล้วเนี่ยแม่ง
ไม่หายไม่หายหมดเลยอ่ะแม่งไปป่าตัว
กับ
มันออกขังมาบอกแล้วไอ้พวกนี้แม่งบ้าขัง
ขังนี่เลยเอ็กซอร์ป่ะ
นั่นไง เคนเน่นเลยเคนเน่น
โอ้ยโอลาฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหรอเฮ้อ
เมื่อกี้ใครได้ first blood นะใครฆ่าโอลาฟเหรอ
เอ่ อโอลาฟ
รับได้
อย่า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 เข้าไปอย่าเข้าไปอย่าไปยุ่งกับมัน
เออ ต้องมีคนเข้าป่า
โอ้โห โคตรแม่นเลย หรือกูเดินโง่เองวะ
ต้องมีคนเดินเข้าป่าคนหนึ่งอ่ะ
ไม่แล้วล่ะ เข้าไปตาย
ไม่ใช่ ก็นั่นไง
ไปไหนตัวหนึ่งอะ
เอ๊ะมันอยู่ครบเปล่า
ไม่ครบ
อย่าอย่ามอนโดมอนโดอยู่ในเนี้ย ไม่อยู่ในนี้ก็อยู่ตรงเนี้ย
มูนมูนโดฟาร์มป่าครับ
ไอ้ยะชิชาเฮ้ย
ไอ้
ผมเห็นความวุ่น
เฮ้ย
ความวุ่นวายของคนในทีมนะครับ ผมรู้สึกมีความสุขแบบเบาครับ
เฮ้ย
ไม่ได้แต่งครับ
ปล่อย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 เขาดันมา
ชิวครับไม่ได้เล่นนะ
แต่ไม่ใช่ฉัน
ครับ
เอ้ย
ข้างล่างข้างล่างครบไหมอ่ะ
กำลังครบ
เข้ามาเข้ามาชกเช็ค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 ชกเอ้ยชกเออเช็ค
ครบครบ
เฮ้ยตอนนี้คือแบบ
ชิชาเฮ้ย
อย่าอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวช่วยไม่ทันนะ
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกฮะ ผมกินเค้กประจำวันนะฮะ
เอกเฮียอะไรต่อ
กำลังโดนกดอยู่ครับ
อ้าวเขาเล่น step เราอ่ะเขารู้เหมือนกันเลยว่าเราจะปล่อยให้เขาดันมาเขารอ creep
ระหว่างนี้เราก็จะเต้นรอตีลังกา
การสูง
ไปเอาเลเวลหน่อยก็ได้นะ
ไม่ได้แล้วว่ะเขาดันมาแล้ว
เดี๋ยวโดนปลาขวานใส่แล้วขังแล้วก็ฆ่า ถ้าเป็น step เราก็เนี่ยเข้าใกล้มากเลยอ่ะเตรียมตัวตาย <laughs> นี่มันแบบเตรียมตัวตายชัด
เฮ้ยมุนโดอยู่ล่างเอ้ยไม่
เออกำลังกำลังจะพูดเลยว่า อย่า อย่าเดินไปตรงไหน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแก๊งกันตรงตรงตรง นี้
เลดบัฟเลดบัฟ
มันมาครับมาครับไป
โอ้ยเขาปักหวาดด้วยอ่ะ
ผ่านคนตูด
ปักดิ
ๆปักไว้ตรงไหนอ่ะ
ตอน
ที่ติดแล้วที่มันจะ
นี้เวลไม่ได้เลยฮะ
ปักไว้ตรง ปักไว้ตรงผีอ่ะ ตรงผีบ้านเราอ่ะ
เราโคตรโกง
บ้านเราเลยเหรอ
โคตรโกงเลยแย่มีการมี spy บอกด้วย
ฝั่งนู้นเล่นฝั่งนู้นเล่นเล่น
ฝั่งนู้นเขาก็ดู ไอ้ผู้จัดการฝั่งนู้นอ่ะเขาก็ดู
ตัว
ดูทำไมยังไม่ดู
ดูชัวร์เพราะเรื่องง่ายๆแค่นี้ใครเขาก็ดูกันได้
ไม่มันดีเลยสามนาที
อ้าวพี่ภูมิครับ
แต่ว่ามันยังอยู่อ่ะ นั่นไงบอกแล้วว่าอย่าเข้าไป
อะไรเหรอ
มันจะเป็นอารมณ์นี้
แล้วมันก็ไม่ได้เวลอ่ะให้ทำไงอ่ะ
ได้เวลได้เวลเนี่ยผมจะเวลสามอะยืนเฉยๆกูว่าจะเวลสามอยู่แล้ว
ยืน
นี่ไงรอมานานแล้วรอมานานแล้ว
จะตายอีกแล้วกันไปยัง
ระวัง
ฝั่งนู้นเขาเอาเลสไปแล้วนะ
ปล่อยไปปล่อยไป
ระวังด้วย
เอาไปแล้วเหรอ
บอกแล้วเขาเอาเลสเอาไปแล้ว
ต้นเกมแล้ว
มุนโดเอาไปใช่ปะ
ใช่ใช่มอนโดเอาไป
กะไว้แล้ว
มอนโดฟาร์มป่า
อะไรเหรอ
มุนโดเป็น jungle ลุงนี้
ก่อนยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ต้องออกตั้งแต่แรกเลยเกม
เฮ้ยพี่เมลใจเย็น
เขาเวลห้าแล้วเนี่ยโอ้ยกูจะบ้า
แล้วกูอ่ะกูทำดียัง
เฮ้ยโทรศัพท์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 
ใครใครใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยกู
มึงเอากูบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เอาโทรศัพท์วางไว้ห่างๆคอม
เราเลยเราเลย
พี่เมลใจเย็น
เฮ้ยมันโดมาว่าแล้วกูเห็นมึงอะ
แต่เฮ้ย
ไม่ไปหรอกไปก็ควายแล้ว
เดี๋ยวนะ
มอนโดเอาบูทำไมอ่ะ
มันไปฟาร์มเอาโกเลมบ้านเรา
ไม่มันเอาบูทำไมอ่ะ
ว่าไง
ฟาร์มโกเลมบ้านเรามันก็ได้บูอยู่แล้ว
ครับผมครับ
บ้านเราไม่เหลืออะไรเลยเชื่อว่าเข้าไป
ยังยังเขายังไม่ได้เอาบ้านเราเลยนะเนี่ย
จำได้
เอาบ้านไปแล้ว
เขาเอาบ้านเขาหมดเลยนะเนี่ยเขาไม่ยังไม่ได้
เอาบ้านเราไปแล้วอ่ะตอนนี้
อะไรนะอะไรนะ
แม่งมีคุยโทรศัพท์อีก
ควรจะ
โอ้ย
เจ้าไหม
ไหวเหรอ
โอเคกูจะรับกูจะรับกูจะรับ
เอ็นเอ็นขึ้นมาแล้วปล่อยเอ็นเอ็นขึ้นมาแล้วปล่อย
เฮ้ยเช่กูลืมไปอัดแป๊บอยู่นี่หว่า
เออไงเพิ่งรู้เหรอ
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เล่นไม่ได้เลยปล่อยให้เขาฟาร์มเล่นไปเลยเนี่ยเพิ่งเวลสี่เขาเวลเจ็ด
ทำมันไม่ได้ตังค์
ก็อัด
ตังค์ก็ไม่ได้
นูนูขึ้นไปแล้วนะ
เออสองคนสู้โอลาฟไม่ได้
นูนูขึ้นไปแล้วนะ
เราสู้เขาไม่ได้แหละ
สองคนสู้โอลาฟ
นูไปไหนนูไปไหนนูไปไหน
นูนูลงมาแล้ว
ลงมาไหนอ่ะไปกลางหรือว่าลงล่าง
ตายแล้วไม่นูนูลง
ดูงี้ลงไปข้างล่างมันจะดีกว่าไหมเราดึง <laughs> อะไรเงี้ย
ดึงได้เหรออยู่กับนูนูเนี่ยโดนโซนจนหัวโดนโดนกดหัวยับแล้วเนี่ย
ไม่ได้สู้ไม่ได้อะสู้ไปขนาดลุมสองกูอาจจะตายได้เหมือนกัน
โชคดีจริงๆที่เอา ignite มาเอ้ยไม่ใช่เอาเอาแฟดมาแฟดหนีได้
เล่นไม่ได้แล้วตานี้เราเห็นผล
จะแตกแล้วนะ
เราเห็นผลแพ้ชนะเรียบร้อย
โอ้เห็นนานแล้วบอกแล้วเห็นฉากจบแล้ว
ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยเนี่ยนี่แหละคือหนึ่งในสาม
เรามาแข่งกับประสบการณ์
อืม
ไม่ไม่ไม่กำลังคิดอยู่มันเป๊ะไปบอกทำไมเราต้องเจอเก่งตอนแรกเลย
เฮ้ยเช็คมังกรเนี่ย
พี่เมลไปดูมังกรกันไหม
โอเคสายฟ้าโอเคเพชรเป้และคอร์ดเลยทีเดียว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยหายเอ้ยไม่หายเว้ย
เยสในที่สุดมึงก็ดันมา
มังกรยังอยู่ครับ
เออก็แค่นั้นแหละมา
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เนี่ยแหละลูนนี่คือผลดีของลูนปาก
กูหลบแล้วนะ
ไม่มีมานานะพี่เมลไม่มีมานา
หลบแล้วอ่ะ
หลบไม่ได้หรอก
เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเราเห็นเราแล้ว
เขาปักหวาน
ใช่เขาวาดวาดเยอะมาก
กูว่าหวานมั่ง
บุนโดหวานเยอะมาก
ไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะ
หนึ่งสองสามสี่สี่
ส่วนใหญ่วาดฝั่งเราอะเยอะ
ไม่รู้ละนั่งอยู่เนี่ยกอดป้อมชีวิต อยู่ได้แค่นี้กอดป้อมจนกว่าจะเกิดยังไงก็ตันสิบแปดเหมือนกันเหรอวะ
ตันสิบแปดของไม่เท่ากัน
เท่าสิถ้าเรายืนไปเรื่อยๆแล้วไม่ตายแล้วก็มีเงินไปออก
นี่นี่นี่
ก็ไม่เท่าอยู่ดีไม่ได้ละ
ตาย
เงินจากคีฟไม่เท่ากัน
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นการแข่งที่
โอ้โหเฮ้ย
ตีดนะครับ
เฮ้ยกูไม่ยอมอ่ะ
เป็นการแข่งที่ค่อนข้างจะ
แปดนาทีครึ่งเงินมันนำอยู่สี่พันแล้ว
อืม
ยี่สิบนาทีก็จบแล้ว
แปดนาทีครึ่งเงิน
มันไม่เหมือนมาเอาประสบการณ์นะเหมือนมาเป็นอ่อน
โอ้ย
ไม่แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้มันมีประสบการณ์ข้อหนึ่งที่เราได้รับรู้คือกูไม่เก่งคนเดียว
ประสบการณ์ข้อหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรู้คือการฉับฉลากแม่งช่างส้นตีนเหลือเกิน
เออมันเป็นอะไรที่แปลกมากทำไมต้องจับฉลากเราโดนคนบ้าๆเก่งๆแบบชนะมาแล้วคนแรก
เนี่ย
เราเพราะว่าเราส่งกวนตีนหรือเปล่าวะเอาไปเลยงี้มันไม่เอาให้ได้เนอะปล่อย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 
ไม่ได้หรอก
ตีไม่เข้าอันตีใช่ไหม
เออเจซิ่งแคนนอตอ่ะพี่
อุ้ย
เขาใส่รูนี้นี่ด้วยนั่นไงโอลาฟฝั่งนู้นเล่นเป็นแทง
เฮ้ยหายนี่จ้าหาย
หายหมดเลย
โอลาฟฝั่งนู้นเป็นแทง
เอามังกรชัวร์
ฝั่งนู้นเขาหวาดเขาหวาดเขาหวาดแม่นเขาหวาดจุดเดียวกับที่เราหวาดเขาเห็นเราเห็นเห็นทุกอย่างเท่ากันเดี๋ยวดูจากฝั่งเรากัน
นะครับอย่างนี้ต้องแก๊งนะฮะ
อย่าตายก็พอทุกคนอย่าเป็นเงิน
เป็นไม่เป็นอ่ะเนี่ยสี่ศูนย์แล้วเนี่ย
หกแล้ว
มังกรไปแล้วนะ
หกศูนย์แล้ว
หกแล้วเหรอโอ้โห
หกแล้วเหรอ
มังกรไปแล้วนะ
เออหกศูนย์แล้ว
ลุงนี้เราเล่นชาโคก็ดี
โอ้ย
เล่นขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วเห็น
หลบหลังกูเปล่า เคนเนนยังไม่ไป
ใจเย็นๆเดี๋ยวปักแม่งทั่วเลยเอาอะไรกลับบ้านโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นว่ามันก็ปักเหมือนกัน
อะไร
มันก็ปักหวานเหมือนกัน
เราจะมาดูภาพกีฬามันกัน
มังกรไปแล้วนะ
เย้หน้าแหกกลับมาที่เรา
มันโดอยู่ในนี้เปล่าวะ
เขาจะโหดขนาดนี้นะเขากินอะไรมาถามเขาดิ
อะไรนะ
เขากินอะไรกันมาว่าโหดจัง
เขาเขาเวลเยอะประสบการณ์เขาเยอะกว่า
เยอะกว่าเรา ไม่น่าจะใช่
อ่ะปากให้แล้วเนี่ยครึ่งครึ่งครึ่งฐานนี้
สภาพเคโดกัวลามา
คือเราเราเล่นกันไม่ถึงเดือนเลยนะได้ขนาดนี้กูว่าก็ดีแล้วล่ะ
เอ้ยอูมเล่นดีตอนนี้อูมเล่นดีอูมเล่นดี
ตายห่า
หาอุ้มเกิดคนเดียวแล้วคนอื่นคงไม่รอด
วีวี No baby
ยังไม่เวลหกเลยเวลสิบ
No Oh no
นะเอา
อุ้ยรอด
กูตายกูตายตั้นกูตาย
ตายตาย
อืม
อุ้ย
กูเต็มที่
มันโดดออกละเคลื่อนแล้วอ่ะไวมาก
ตันไอ้ตรงที่กูตายกูแบบกูจม
ก็เราเริ่มออกได้ตั้งแต่นาทีที่สี่อ่ะ
โอ้
สี่นาทีก็ออกได้แล้วถ้าตังถึงอ่ะ
โอ้ยห้าศูนย์นะครับ ตอนนี้ที่เราดูอยู่นะครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วครับ ขอสักตัวเป็นเลิกเอาใช้กันเลย
เอาแล้วกด <laughs> เอาได้สักตัวแล้วซัดเดอร์เลอร์นะครับ
ไอ้เชี่ยไม่ไหวโดนโดนโดน
โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดี
ตาย
ป้อมล่างป้อมล่าง
โอลามาแล้ว
ไอ้เชี่ย
ป้อมบนป้อมบนต้องไม่แตก
ยาก
คือแบบว่าแค่ขยับนิดเดียวอ่ะขยับนิดเดียวถ้าเสียนิดเดียวก็ไปเลยอ่ะ
ได้จริง
พลาดแค่นิดเดียวก็จบอ่ะ
อืมพลาดว่ะสัตว์เอ้ยไม่รอจังหวะกูกูดับกูได้สามทีสัตว์เอ้ย
โอ้
พอได้เสร็จกูหากูตาย
โอ้ยปากมาผิด
เตรียมตัวเล่นเกมอื่นแล้วไม่หวังอะ
เฮ้ยเพิ่งถอดใจดีไหมแล้วหน่อย
เฮ้ยเราก็ฝึกได้ รอบหน้าค่อย แข่งรอบหน้า
รอบหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าเขาได้เล่นนะเดือนหน้า
อ่ะมันมีแข่งตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย
เดือนมีมีมีสี่เดือนนี่คือเดือนแรกนี่คือเดือนแรก
เดือนแรก
คือเดือนแรก
ก็จะให้ดูทุกสี่เดือนเลยนะฮะ
บอกว่า
วินโดวินโดขึ้นมานี่นะ
ลงประสบการณ์ไงเอาประสบการณ์ทุกสี่เดือน
กลางระวังนะครับ
เฮ้ยมาเอากลางกลาง
คุณทนไม่ไหวแล้วมึง
เคนเน่นอ่ะเคนเน่นอ่ะ
กูมีอันติแล้วรอรอดึงมันเข้าไปเลย ดึงมันเข้าไปเลย
มาดูกันนะครับ
ไม่ได้
มันมีหวาน
ไม่ได้
มาดู
มันมีหวานเหรอ
อย่าเฟิร์สบัต
ไม่ได้อย่า
มีหวานนะสิ
อย่าอย่าอย่าวินโด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยหมุนโตนี่มันฆ่าได้นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่กู
โอ้ยฟัง
เจโดฆ่าได้แล้วเว้ย
โอลาฟ
เอ้ยฆ่าได้แล้ว
อ้าวเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอมามา
เจ็ด
มามามา
โอลาฟมา
จะไปไหนแล้ว
โอลาฟมา
โอลามาแล้วนะ
เออเฮ้ยเอ้าอันตีไม่ติด
ถอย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 
ไอ้ปืนยิงระเบิดเขาทำอันติเราไม่ติดได้ด้วยเหรอ
ได้
อ้าวเวแล้วโอ้โห
ลาฟมาตายเลยโอ้โห
โอ้โห
เป็นล้าน
โอ้โหโอ้โหอยู่หลังป้อมเหรอเลยนี่
เขากะไม่ให้เพื่อนตายเลยนี่นะยิงแม่นมาก ยิงแม่นมาก แบบยิงตอนเรากำลังโดดแล้วมันหายไปเลยอันติ
ไม่ไหววะ
เขาแฟดเก่งอ่ะแฟดแม่น
เขาแฟดเขาแฟดอย่างแม่น
ไม่ไม่ยก
ไม่ยกไม่ยกให้เฮ้ยเราต้องเล่นให้จบไม่ต้องยอมแพ้พี่
อืมเอาให้จบเอาเล่นเอาเล่นแบบ
ตางี้เลยเหรอ
เรื่องไหนนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวไปฆ่าเคนเนนให้ เคนเนนต้องเป็นของเรา
เจอโอลาฟแคนบีสโลโอลาฟข้างหลังโอลาฟข้างหลังโอลาฟข้างหลัง
แน่นอน เฮ้ยโอ้โห
โอลาฟข้างหลัง
โอลาฟโอลาฟมาแล้วมามาทั้งทีมมึงมา
เอ้าเข้ากีฬามันตายแล้ว
นี่มันไม่มันเลยนะนี่มัน
เขาทีมเขาบังคับทีมไฟแล้วอ่ะ
จบแล้ว
เสียงเด็กข้างหลัง
นาทีแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงยี่สิบจบแล้ว
จบไปยัง
เฮ้ย
ตูม
โอ้ยหมอกหมอกแล้วควันเครื่องก็ตกเลยทีเดียว
อย่างน้อยเราก็มีหนึ่งต่อสิบหก
มากูแอสเซทได้วะเอา
อย่างน้อยกูก็ตายหนึ่ง
ปากหวานไว้แป๊บหนึ่งชีวิตจะได้รุ่งเรืองขึ้น
ไอชีวิตลูกเจริญรุ่งเรือง
มีตรงไหนจะแตกแล้วมั้งอ่ะป้อมอ่ะ
ทุกที่อ่ะป้อมเราไม่มีนะป้อมมันป้อมเขาทั้งนั้นอ่ะ
เขาฟาร์มเสร็จสดๆเลยไปแล้ว
โอ้ชิบหาย เฮ้ย
ปากหวานแป๊บ
ยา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 
ทำไมทำไมฝั่งนู้นนิ่มจัง
เยอะ
โอ้ยมอนโดแม่ง
ไม่ทันไม่ทันมันโดดมามันโดดมาอย่างงี้ไม่ไหว
มอนโดแม่งโอราเคิลมาตีหวานเละเทะเลย
เชี่ยเคนเน่นกูอยากฆ่าเคนเน่นที่หายเลย
อยากฆ่ามันเหมือนกันเลยกลัวตายเนี่ยขนาดอยู่ติดป้อมมันยังฆ่าเราได้เลย
ป้อมคืออะไร
หวานปักหวานไม่ทัน
เออเขาไม่สนหวานแล้วล่ะ
มันโดจะมาฆ่าเราแล้ว กูเห็นมึงแล้วโอ้โอ้ออกโอราเคิลมาฟันหวาน
ชัดเจนครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เรฟเหรอ
อ่ะเอาอีกอันดิฮะ แล้วมึงก็มาฆ่ากูกูรู้
เฮ้ยมา โอ้โห เฮ้ย
ป้อมบนปล่อยแตกหรือไง
ไม่น่าไหวมั้งถ้าช่วยอ่ะ
ปล่อยแตกเลยหรือเอาไงดีอ่ะจะตายแล้วเนี่ยถึงเวลาตายของกูแล้ว
ลูลูมาขวา
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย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 
ชา
เฮ้ยใจเย็น
โอลาฟมีโอลาฟปล่อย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 ไม่เห็น เอาเคนเนนกำลังขึ้นไปฆ่าตอนนี้เราก็ดันเลย
เราจะคนเดียวมาช่วยกัน
โอ้โหแม่นที่
เขาทีมไปแล้ว
ทีมนู้น ทีมนู้นแม่นมาก
อืมต่อหน้าต่อตาครับมาเคิล
ตาย
เออ
อย่างน้อยต้องได้ป้อมหนึ่งมั้ย
เอาให้เกินยี่สิบนาทีเอา
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
โอเคแล้ว ถือว่าเก่งแล้ว
ทำดีมากแล้วเรา
แค่นี้ก็เก่งแล้วเร็วไม่ถึงสามสิบแล้วคนเกินยี่สิบนาทีได้ก็เก่งแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอุ้มอุ้ม
ปาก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 
มันไม่ได้นะครับอย่างนี้
เฮ้ย
อุ้ย
ที่โดนปังปังปังผมโดนอะไรผมโดนทั้งตุ๊บเลยอ่ะ
แอะ อยาอยาอยา
เพื่อความภาคภูมิใจของทีม
อะไรอะไรเฮ้ย
เราต้องเอาป้อมให้ได้
เฮ้ยขอโทษขอโทษอยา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 
เฮ้ยดันป้อมเลย
เฮ้ยกูหาป้อมฮิวอะหาที่ฮิวอะเลย
พูดถึงชนะก็ยากอยู่ รูนก็ไม่มีเวลก็น้อยกัน
แกดาเลสเนียนดาเลสเนียนเลยดาเลสเนียนไป
โบราณไม่
โอ้
ป้อม
ตายแล้ว
ยกูโดนรูที่ดี
อย่างน้อยต้องแตกโชว์เขาหรอวะกูก็ทำได้เอ้ย
แต่เขาแตกที่บ้านไหนแล้วไง
มันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปข้างล่างอ่ะ
เอาละมันมันรู้แล้วว่าดาเลียสนี่มันก็น่าจะคาง่ายๆเรา
ค่าง่ายทั้งทีมแบบว่าสภาพ
เราก็กลับละอยู่ทำไม
เสียงใครหัวเราะวะ
เสียงแม่เราเนี่ยแหละ
เออ สวัสดีครับแม่
เมื่อกี้เมื่อกี้อารมณ์แบบใครหัวเราะ ข้างบนต้องไม่แตกข้างบนคือป้อมของ
มันเอา มันเอา
เฮ้ย
ดาเลีย
บาลอนแล้วมั้งเนี่ย
วิ่งแบบวิ่งไปดูบาลอนกัน เรามีหวาดอันนึงตามเรามา
อย่าเลยไปตาย
ตามเรามา
ไม่ทันหรอกเหมือนเดี๋ยวจะอารมณ์แบบเราพอไปปุ๊บตกใจโดนฆ่าตาย
ลาดลาดลาดบารอนเขา
ไม่มี
เขายังไม่ตีครับ
โอ้ยเขาไม่เอาบาลอนเฮ้ยเมาเมาเมาเฮ้ยเมาหลอนไปกูกูยังไม่อยากตายตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วัดตายแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งเกมที่พลิกชีวิตผู้คนนะครับ เมาหลอน
เฮ้ย
เมาเหรอ
อะไรวะ
เขาดันสามทางว่ะเขาไม่ดันที่จะจบ
กูไม่ได้เป็นคนไปตายเองกูเดินไปหาเขาทำไม เหมือนเขามีพลังจิตอะปล่อยปล่อยกูไม่ไป
เขาเขาวางแผนไงรู้ว่าเมาส์จะหลอน
เขารู้ได้ไงวะกูตายเลย อุ้ยมันโดไม่สนใจอะมันโดไม่สนใจ
โอ้ยพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ บาด
เละหัวแบะ
ตับแบบแบะเลย
หัวแบะ
เฮ้ยจบเร็วอ่ะสองชั่วโมงอีกอ่ะครึ่งชั่วโมงจบแล้วอย่างนี้เขาก็ไม่ได้แข่งกับคนอื่นต่อแล้วเลยเขาบอกเสียเวลา
พูดถึงจริงๆ ถ้าการจับฉลากมันมันน่าจะจับให้แรงอยู่ในแรงเดียวกันด้วย
เฮ้ยแล้วกูก็จากไป
อืม
อุ้ยอู้อู้
เราผิดตั้งแต่ไปลงแข่งแล้วล่ะ
เขาไล่ฆ่าแล้วอ่ะ
โอ้
เออ
โห
เออ
เรามีความภาคภูมิใจครับเป็นคนเดียวที่ฆ่าได้ แล้วก็เป็นคนสุดท้าย
เยอะ
มาวิ่งแตกถึงบ้านแล้ว
จบไวจัง โอ้ยหน้าแหก
แล้วครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว
นี่มันกูดเกมเหรอครับเนี่ย
พูดเกมดิเพราะเราไม่ได้กด
จบแล้วเหรอ
เอ้
เย้
ฉาก
จบแล้วเหรอ
ฉากจบ
จบแล้วเว้ย
เออไวเว้ย เออ ดีดีดีมาเล่นกันต่อมา